สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะกรีนจะพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะฮะซึ่งเธอคือผู้หญิงไทยตัวเล็กๆ คนหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จกับการทำงานระดับโลกนั่นก็คือ World Bank นั่นเอง จะสนุกสนานสักแค่ไหนนะฮะต้องติดตามชมให้ดีเลย เพราะว่าวันนี้เนี่ยเธอให้เกียรติรายการของเรามากเหลือเกินนะครับบินมาจากอเมริกาเพื่อมาร่วมพูดคุยและสัมภาษณ์เลย ตอนนี้เธอนั่งคอยเราอยู่แล้วครับผมตามกรีนไปเลยครับ
ฝัน ให้ไกล ไปให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับ ดร.ระพีพรรณใจสะอาดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องกรีน
ขออนุญาตเรียกพี่ติ๋มนะฮะ
ค่ะเรียกได้เลยค่ะพี่ติ๋มนะคะ
โอเคทีนี้เมื่อกี้กรินเกริ่นให้กับคุณผู้ชมฟังไปแล้วว่า วันนี้เราได้แขกรับเชิญที่มีหน้าที่การงานระดับสูงแล้วก็เลิศเลอเหลือเกินนะฮะ เล่าให้น้องๆฟังนิดนึงเกี่ยวกับงานการที่เราทำอยู่ครับผม
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะพี่เป็น ผู้บริหารระดับสูงของธนาคารโลกนะคะคือมันอยู่ที่วอชิงตันดีซีค่ะซึ่งเป็น เมืองที่เป็นเมืองหลวงของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ
ครับ ครับผมทีนี้ทราบมาว่าพี่ติ๋มเองเป็นหัวหน้าทีมชุดตอนที่ เปิดประเทศจีนด้วย
ค่ะ
มันอัศจรรย์มากเล่าให้น้องๆฟังหน่อย
โอ้ยตอนนั้นนะคะประเทศมันก็ยากจนนะแล้วมันเพิ่งตัดสินใจว่ามันจะต้องเข้ามาเป็นอยู่ในกลุ่มของประเทศที่พัฒนาทั้งหลายมา
ฮะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เบาๆนะฮะเกี่ยวกับประเทศจีน
ค่ะเบาๆ
ทราบมาว่าตอนที่ไปทำงานเนี่ยถึงขนาดว่าเคยไปวิ่งในสวนสาธารณะเขาต้องปิดสวนให้เราวิ่งเลย
ไม่ใช่อันนี้มันคล้ายๆกับว่ามันเป็นความโอบอ้อมอารีและของงาน
ครับ
พี่ก็แบบว่าโอ้ยพี่นะชอบวิ่งตอนเช้าเนี่ยพี่ตื่นมาพี่อยากจะไปออกกำลังกายเพราะฉะนั้นนะยูมี
ครับผม
park ที่ไหนมั่งนะที่พี่จะพอไปวิ่งได้อย่างนี้นะก็บอกว่าโอ้ยมีไม่ไกลหรอกจากตรงนี้แหละ
ครับ
ทีนี้เขาก็บอกว่าโอเคนะถ้ายูไปนะจะไปกี่โมงพี่ก็บอกว่าโอเคไปเช้า ทีนี้พี่ก็วิ่งไปถึงก็มีพวกอะไรผู้ช่วยเนี่ยไปด้วยก็ไปกันสองคนนะเป็นผู้หญิงไปวิ่งพอไปถึงที่ park เนี่ยนะเห็นว่าเอ๊ะทำไมนะคนมายืนอยู่ข้างนอก park เต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยนะเปิดประตูให้แล้วก็บอกว่าให้พี่กับพวกที่ไปด้วย
ทีมของเราเข้าไปแค่นั้น
แล้ว ทีมของเราแล้วก็มีทีมของเขาด้วยพวกที่ไปกับเราเนี่ยนะก็ไปวิ่งกันในนั้นพี่ก็วิ่งไปแล้วก็ออกว่าเอ๊ะทำไมนะคนดูเราอยู่ตลอดรอบ
ครับผม
park พี่บอกว่าอันนี้ไม่ถูกนะเราไม่ได้บอกว่าให้ปิด park เพื่อจะให้เราไปวิ่ง
ครับ
พี่ก็บอกว่าเพียงจะอยากจะรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนแล้วเราจะไปได้ไหมตอนเช้าๆก็มีแค่นี้
ครับผม ต้อนรับขับสู้เรา
เขาก็ต้อนรับเราอย่างดีเลย
เนื่องจากหน้าที่การงานของเราด้วย
ก็ใช่
เนาะ ใช่ไหมฮะ
ก็คล้ายๆกับว่าเป็นคนต่างชาติที่มาเพื่อที่จะมาช่วยเขาในการ
ที่เขาพัฒนาประเทศ
พัฒนาประเทศนะเพราะฉะนั้นเขาก็ให้แบบว่าเป็น hospitality นะ
อยากทราบ เรื่องราวชีวิตในวัยเด็กพี่ติ๋มเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดไหมฮะ
คือว่าพี่นะเกิดที่เมืองสิงห์ค่ะ
อ๋อสิงห์บุรี
สิงห์บุรีนะคะ
ครับ
ตอนนั้นคุณตาเป็นนายอำเภออยู่ที่สิงห์บุรีทีนี้คุณพ่อก็หลังจากนั้นก็ได้ตำแหน่งข้าราชการถูกย้ายไปอยู่เชียงใหม่
ครับ
นะฮะแล้วพี่ก็อายุสัก10 ขวบมั้ง
ยังเด็กๆอยู่เลยนะฮะ
ยังเด็กอยู่ค่ะแล้วก็ไปเรียนประถมที่นั่นที่เชียงใหม่นะคะ
ครับผม
แล้วก็โรงเรียนดาราเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เรียนมัธยม
เป็นหญิงล้วนเลยนะฮะตอน
เป็นผู้หญิงล้วนค่ะไปเรียนที่โรงเรียน Prince Royal College
ครับ
เสร็จแล้วก็ต้องมาสอบกรุงเทพเพื่อที่จะเข้ามหาลัยกรุงเทพตอนนั้นก็มีอยู่ 2-3 มหาลัยเท่านั้นเอง
ครับผม
มีจุฬาแล้วก็มีธรรมศาสตร์นะฮะแล้วก็พี่ก็สอบเสร็จสอบได้เข้าจุฬานะคะ
อ่า ธรรมศาสตร์ ครับผม เข้าที่คณะ
คณะ รัฐศาสตร์ค่ะพี่สิงห์ดำค่ะ
รัฐศาสตร์จุฬา นะฮะ
ค่ะ
เรียนเอกอะไรครับผมรัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์เนี่ย <coughs> ตอนนั้นเรียนการทูตการต่างประเทศค่ะ
อืม
อันนี้ดีอย่างคือว่าเรียนการทูตนี่นะจะต้องเรียนภาษาคือฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษ
ครับผม อืม ก็จะพูดฝรั่งเศสกับอังกฤษ
ค่ะตอนนั้นก็ได้2 ภาษาแล้วนะ
ครับผม ทีนี้ถามพี่ติ๋มต่อครับผมหลังจากเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ละกลับมาเรื่องของการศึกษาของเรากันต่อบ้างหลังจากจบคณะรัฐศาสตร์จุฬาเรามีโอกาสได้ต่อยอดยังไงบ้างได้เรียนปริญญาต่อไหมฮะ
อ๋อพี่ก็ ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษนะคะปริญญาโทค่ะ
อืม ครับผม
นะคะ ก็ได้รับทุนจาก Colombo Plan นะคะ
อืม
แล้วก็ได้ปริญญาเอกเนี่ยนะคะก็ไปเรียนที่ Michigan State University
ครับผม
ที่ประเทศอเมริกานะคะเป็นมหาลัยที่เป็น1 ใน 10อะค่ะ
อืม top 10 ของอเมริกาอ่าฮะ
ของ top 10 ของอเมริกาค่ะ
ครับผมทีนี้ ที่บ้านเราก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นพ่อแม่เป็นข้าราชการเนาะไม่ได้มีเงินร่ำรวยอะไรมาก
ค่ะ
เราทำยังไงถึงได้ส่งตัวเองไปถึงอเมริกาไปถึงอังกฤษได้ฮะ
เรื่องหาทุนนี่นะคะ
ครับ
ก็ในแง่ที่ว่า เราก็ จะต้องมันเป็นการแข่งขันกันอะ
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเขาจะเอามาให้เราทันทีแต่เคล็ดลับที่จะทำให้เรา ได้รับการเลือกเนี่ยก็คือเราต้องทำตัวให้เด่นกว่าคนอื่น
อืม
นะคะอันเนี้ย
ไม่งั้นเราก็ถูกกลืนนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใครใช่ไหม
อา อืม ก็เป็นความต่างเล็กๆน้อยๆที่เราเองก็ทำจริงด้วย
ทำจริงด้วยแล้วก็เราก็ต้องอธิบายได้ นะคะ
ก็เป็นเทคนิคดีๆนะฮะจากพี่ติ๋มนะครับซึ่งช่วงนี้เราก็พูดคุยถึงเรื่องราวชีวิตในวัยเด็กนะครับทีนี้คุณผู้ชมต้องติดตามชมช่วงหน้าครับผมเพราะว่ารับรองว่าเข้มข้นและสนุกสนานแน่นอนกับเรื่องราวชีวิตการทำงานนะครับผมจะสนุกสนานสักแค่ไหนติดตามชมในฝันให้ไกลไปให้ถึงช่วงหน้าครับ
ค่ะ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
มาทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
สะอาดตา สะอาดกาย สะอาดใจ อำเภอใสสะอาด โดยกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย อำเภอสะเมิง ดินแดนแห่งสตรอเบอรี่ ธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและสินค้าด้านการเกษตรทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้น นั่นมาจากการมุ่งส่งเสริมและพัฒนาอย่างรอบด้านจากทางอำเภอ ซึ่งนำโดยท่านนายอำเภอ อนุพงษ์วาวงมูล นายอำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่
อยากให้ท่านนายอำเภอช่วยเล่าถึงแนวทางการปฏิบัติงานของท่านค่ะ
ครับเราในฐานะที่เป็นข้าราชการฝ่ายปกครองนะครับ
ค่ะ
เราก็มี วิธีคิดวิธีทำงานและแนวทางปฏิบัติงานนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานนี้เราจะบูรณาการทุกภาคส่วนหน่วยราชการต่างๆนะครับในพื้นที่นะครับเพื่อว่าจะมีกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ในการปฏิบัติงานของเรานะครับโดยเฉพาะยิ่ง เสมิงเรานะครับเป็นภูมิประเทศที่สามารถปลูกสตรอเบอรี่ได้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับเพราะมีอากาศที่ดีนะครับ
อยากให้ท่านเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอำเภอสะเมิง และแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอสะเมิงด้วยค่ะ
ครับก็ จะเรียนว่าทางอำเภอเสมิงเรานั้นนะครับในสภาพภูมิประเทศภูมิอากาศนะครับโดยที่มีเป็นแหล่งธรรมชาติเป็นป่าขุนเขานะครับ
ค่ะ
ประมาณ 80% นะครับอันนี้เรามีสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยอย่างเช่นอุทยานแห่งชาติขุนขานนะครับ ถ้ำหลวงแม่สาบนะครับ ถ้ำหลวงแม่สาบแล้วรวมไปถึงน้ำพุร้อนโป่งกวาวนะฮะอันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำพุร้อนที่เกิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับผมอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศแม้กระทั่งลูกหลานเยาวชนนะครับได้มีโอกาสได้มาสัมผัสบรรยากาศการท่องเที่ยวที่เป็นเน้นในการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของอำเภอเสมิงนั้นเราอยากจะให้
ค่ะ
มาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับในวิถีชีวิตของคนเสมิงนะครับมีทั้งชนเผ่าชนพื้นราบนะครับ
ค่ะ
นะประกอบอาชีพตามวิถีเศรษฐกิจแบบพอเพียงนะครับและจะได้นำไปกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันในโอกาสต่อไปข้างหน้านะครับ
ฝันให้ไกล ไปให้ถึง
มาทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
สะอาดตา สะอาดกาย สะอาดใจ อำเภอใสสะอาด โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ฝันให้ไกล ไปให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้เรายังคงนั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะครับดร.ระพีพรรณใจสะอาดนะฮะคุยกับพี่ติ๋มต่อครับผมทีนี้มาเจาะลึกเรื่องราวของชีวิตการทำงานกันบ้าง เล่าความเป็นมาเลยว่าไปยังไงมายังไงทำไมอยู่ดีเราถึงได้ก้าวจากการทำงานในประเทศ ออกต่างชาติครับผม
ค่ะ คือหลังจากพี่จบ PhD แล้วนะคะ ก็กลับมาทำงานที่คณะเกษตรนะคะม
ครับผม
หาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
ครับผม
ทางคณบดีเนี่ยเขาก็จะส่งพี่ไป
อ่า
เพราะพี่พูดภาษาอังกฤษได้
เราเป็นตัวแทนไป
เป็นตัวแทนไปแล้วพี่ไม่อายในการพูดพูดผิดๆถูกๆพี่ก็พูดนะในสมัยนั้น
ครับผม นี่คือนิสัยที่คนไทยความจริงต้องฝึกนะ
คนไทยเนี่ย รู้ภาษาอังกฤษรู้ดีแต่ไม่ยอมพูด
อ่า เขินที่จะพูดอายที่จะพูด
อาย อายที่จะพูด ทีนี้ก็มีพวกที่มาเนี่ยนะคะ ก็เป็น กลุ่มหนึ่งที่เป็นผู้แทนของ World Bank มา
ครับ ครับผม
เขาเชิญพี่ไปสัมภาษณ์ ที่โน่น พอไปสัมภาษณ์ที่โน่นนะคะเขาก็ให้พี่ไปสัมภาษณ์นะ ตั้ง6-7 unit
ครับผม
ในแง่ที่ว่าต้องไปคุยกับเขาว่าเราทำอะไรมาเขาก็จะถามปัญหาเราบางทีก็ปัญหายากๆอย่างเงี้ยแล้วให้เราตอบอย่างเงี้ย
ครับผม แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการพูดคุยกัน
เป็นการพูดคุยกันแล้วเขาก็ดูลักษณะดูว่าเรามีความรู้ขนาดไหน มีความกล้าพอที่จะทำงานได้ไหมอะไรเงี้ยนะ เสร็จแล้วมีไอ้ telex สมัยก่อนมันไม่มี อันนี้
ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มี
ไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรมันเป็น telex นะมานะ
ครับผม
ตั้ง3-4หน้ายาวเฟื้อยเลย บอกว่า offer อยู่นะให้
อ่า
ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้เงินเดือนเท่านั้น
เราถูกจ้างแล้ว
ให้ตอบมาว่าจะมาไม่มาเนี่ยนะเสร็จแล้วก็มาต้องให้รายงานตัววันนั้นวันนี้
ครับผม
พี่ทำงานยังไม่เสร็จเลย
อือฮึ
เราก็บอกว่าเราไปไม่ได้ เรายังต้องทำโครงการของเราให้เสร็จ ขอเวลา2-3 เดือนได้ไหมก็เขาก็ตอบมาว่าโอเค
อือฮึ
แต่ต้องมานะเงี้ย
ครับ
เขาก็ส่งตั๋วเครื่องบินมาอะไรมา
อืม
คือ assignment อันแรกของพี่นะคะ เป็นประเทศที่ยากจนที่สุดนะคะ คือให้พี่ไปแอฟริกา
งานแรกก็ท้าทายแล้วนะ
ท้าทายเลย ที่อยู่ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่เมืองหลวง
อือฮึ
งานของเราคือพัฒนาชนบท
ครับผม
นะคะทีนี้มีคนมาบอกว่ามี วัดอยู่แห่งหนึ่งนะคะ
ครับ
เราก็ไปที่นั่นกัน แล้วก็ไปขอบาทหลวงนะคะ ว่าขอพักได้ไหมก็บอกว่าโอเคมีได้
อือฮึ
ตอนกลางคืนพี่ก็เป็นแม่งานด้วย
ครับผม
ไปซื้อสปาเกตตี้มาก็ต้มให้กินกัน
อือฮึ
แล้วก็เปิดกระป๋องเอาซอสใส่ ทีนี้ไม่ใช่เลี้ยงกันนี้เดียวเลี้ยงเด็กๆที่อยู่ในนั้นด้วย
อา
ที่เหลือก็ให้เขาทานไปด้วย
ครับผม
ก็เราก็ต้อง plan งานกลางคืน แล้วพอกลับไปที่ห้องพี่นะ
อืม
ปรากฏว่าเสื้อผ้าถูกขโมยไปหมดเลย
ทำไม ใครขโมยฮะ
ก็เด็กๆที่วิ่งวิ่งที่พี่เลี้ยงอยู่นะ
อ่าฮะเอาเสื้อครับผมทีนี้พูดถึงเรื่องของการทำงานของเรานะฮะว่าทุกคนเห็นประจักษ์แล้วล่ะว่าการทำงานของเรามันยากลำบากต้องไปยังถิ่นทุรกันดารเป็นหัวหน้าทีมชุดที่เป็นผู้หญิงด้วย เคล็ดลับในการที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ในมุมมองของพี่ติ๋มคืออะไรครับ
คือเราจะต้องพิสูจน์ให้ ทั้งประเทศทั้งคนที่ไปทำงานนะคะแล้วก็ทีมของเราว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นผู้นำทีมได้
ครับผม
นะคะในแง่ที่ว่าเราจะต้องเก่ง
อืม
ในวิชาการของเรา
ฮะ
ความหน้าที่ความรับผิดชอบ ทีนี้เราเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเราจะต้องมีความเห็นอย่างความคิดอย่างเงี้ยแจ่มชัดเลย
ครับ
แล้วขึ้นอยู่กับว่าพวกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาจะบอกเราว่ายังไง
อืม
นะคะเขาไปดูสถานการณ์นี้นะแล้วเขาดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างนั้นนะอย่างนี้นะแล้วเขาก็จะมา
ครับ
suggest ให้เราทีนี้เราก็จะต้องมีความที่ว่าเราต้องเรียนรู้จากเขา
อืม
ว่าอันเนี้ยนะมันจะต้องทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะ พี่นะก็เรียนรู้ตลอดเวลาเลย
ครับผม
คือชอบเรียนรู้มาก
อือฮึ
ในแง่ที่ว่าเราจะได้เพิ่มความรู้จะได้พูดได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ทำให้คนเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความรู้ทางด้านนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
ต้องรู้ใจกัน
ครับผม
คือเราจะต้อง predictable หมายถึงว่าเขาก็รู้ว่าพี่เนี่ยเป็นคนยังไง
เอาใจเขามาใส่ใจเราอะฮะ
อย่างนั้นน่ะนะคะแล้วก็เราต้องรู้ว่า เขารู้ว่าพี่เป็นคนซื่อสัตย์
ครับผม
นะไม่มีหรอกไอ้เรื่องตุ๊กติ๊กอย่างเงี้ยอย่ามายุ่งกับพี่ แล้วอยู่จะโดนว่าด้วยถ้าสมมติว่าเรื่องที่ว่าใครจะมาคอร์รัปชันหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ครับผม
พี่ซื่อตรงมากในด้านนี้นะคะ
ครับผม นะก็เป็นเคล็ดลับนะครับผมที่ ส่งให้พี่ติ๋ม มีความสำเร็จนะฮะในหน้าที่การงานนะครับทีนี้คุณผู้ชมได้ฟังเรื่องชีวิตวัยเด็กไปแล้วชีวิตการทำงานไปแล้วเราจะมาคุยถึงเรื่องชีวิตหลังเกษียณนะฮะของพี่ติ๋มเห็นสาวๆอย่างนี้เกษียณแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวติดตามชมกันช่วงหน้านะกับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ค่ะ